เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
วัฒนธรรมอีกข้อหนึ่งอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่สำคัญในธุรกิจเครือข่ายนะเพราะผมเจอเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยครับในธุรกิจเครือข่ายมาเยอะมากเลยที่เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่พอวันหนึ่งครับก็ล้มเหลวเรื่องของการบริหารนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวัฒนธรรมในการกฎ บริหารการเงินก็สำคัญนะครับนักธุรกิจทุกท่านครับบริหารกฎการเงินคืออะไรครับไม่ยืมเงิน upline downline sideline ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าจะเกิดการเปลี่ยนสถานะจริงไหมครับทุกท่าน เปลี่ยนสถานะจาก upline downline sideline กลายเป็นอะไรครับเจ้าหนี้ลูกหนี้นึกออกไหมครับเวลาเราโทรไปเนาะเวลาเราโทรไปเนี่ยจริงๆเราโทรไปเพื่อชวนเข้าคอร์สใช่ไหมครับ <laughs> เราโทรไปเพื่อชวนเข้าคอร์สนะแต่ downline เนี่ยยืมเงินเราไป downline ก็ไม่รับโทรศัพท์เราเพราะอะไรไหมกลัวเราทวงนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ธุรกิจของเราเกิดการไม่ขับเคลื่อนครับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอย่าเลย ให้ทุกท่านทำธุรกิจแบบไม่ต้องมีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องนะครับและธุรกิจท่านจะเติบโตแข็งแรงนะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคนยืมผิดถ้าไม่คืนแต่ยุคนี้ครับเขาบอกว่าทั้งคนยืมก็ผิดคนให้ยืมก็ผิดเช่นกันครับพี่มาดามแกมครับทุกท่านทำไมถึงผิดทั้งสองคน ก็ตอนให้ยืมเนี่ยเราเนี่ยสงสารเขาใช่ไหม เราก็อยากให้ยืมนะครับพอเขาไม่คืน
ใช่ค่ะ
เราก็โมโหเราก็โกรธทำไมไม่คืนนึกออกไหมครับแสดงว่าใครผิดครับเราอยากได้คืนเราก็ผิดนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นครับกฎข้อนี้คือไม่ให้ยืมเงินดีที่สุดครับและธุรกิจของท่านจะเติบโตวันนี้ครับ upline อาจจะมีเงินมากกว่าท่าน upline จะประสบความสำเร็จมากกว่าท่านครับแต่วันนี้ครับ upline เขาก็ต้องทำเพื่อครอบครัวเลี้ยงครอบครัวหรือทำเพื่อประสบความสำเร็จเหมือนกันจริงไหมครับการที่ upline ไปเปิดโอกาสให้กับท่านคือการช่วยเหลือท่านครับ ให้ท่านมีรายได้ครับแสดงว่าถ้าเราต้องการรายได้เราต้องการเงินจริงๆครับมันไม่จำเป็นต้องมาหยิบยืมกันหรอกบางที upline ก็อึดอัดนึกออกไหมครับ upline บอกว่า upline มีรายได้เท่านี้แล้ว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 พอเราเข้ามาปุ๊บเราตัดสินใจสมัครกับ upline เพราะเราจะยืมเงิน upline ผมเจอบ่อยมากครับ ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่สะดวกพร้อมเมื่อไหร่ค่อยมาลุยกัน <laughs> นึกออกไหมครับคือวันนี้เราอย่าเป็นคนหนึ่งที่สมัครเข้ามาเพราะต้องการเข้ามายืมเงิน upline นึกออกไหมครับ และ upline บางครั้งก็ต้องยอมให้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ทำนู่นนี่นั่นนึกออกไหมครับแต่วันนี้อยากให้เรามีวัฒนธรรมข้อนี้นะครับเพื่อให้ธุรกิจของเราขับเคลื่อนได้โดยสบายใจนะครับ2ครับนะครับข้อนี้สำคัญมากคือไม่สต็อกสินค้ามากจนเกินไปสต็อกได้บางส่วนนึกออกไหมครับไม่ใช่ไม่สต็อกเลยอาจจะมีบางส่วนไม่ควรสต็อกสินค้าครั้งละล้าน2ล้าน10ล้านนึกออกไหม <laughs> มันมากเกินไปพี่มาดามแกมไม่ควรคือสต็อกบางส่วนเพื่อสามารถไปทำออฟไลน์มีติดตัวบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มีปัญหาครับหนึ่งไม่สต็อกสินค้ามากเกินไปไม่ยืมสินค้า upline downline sideline นะครับทุกท่านบัตรงานต่างๆนึกออกไหมครับบัตรงานต่างๆนะครับก็บอกได้เลยนะครับที่สำคัญครับบัตรงานต่างๆควรซื้อเองไม่ใช่ upline ซื้อนึกออกไหมครับ นะครับ และที่สำคัญครับอยากให้นักธุรกิจทุกท่านครับทำธุรกิจเงินสด เงินสดหมายความว่าอะไรครับ พี่ออกให้ก่อนสิพี่นู่นนี่นั่นให้ก่อนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยเกิดอะไรขึ้นครับ พอถึงเวลาครับเรา ออกให้ก่อน นะครับเราได้ยอดนึกออกไหมกลัวว่าเขาไม่ทำเราก็เลยรีบออกให้ก่อนพอถึงเวลาเขาไม่คืนครับหายไปทั้งคนทั้งยอดครับโอเคไหมครับ <laughs> นึกออกไหมครับเงินเราก็จ่ายแล้วอยากให้ทุกท่านทำธุรกิจเงินสดครับซื้อก็ซื้อมีน้อยก็ซื้อน้อยมีมากก็ซื้อมากนึกออกไหมครับเราอย่าหวงยอดโอเคไหมครับนี่จะทำให้ธุรกิจท่านเติบโตได้มากขึ้น
เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy